เจ้าถามว่าค่าไก่เท่าใดแล้วก็เอาแต่เว่าใหญ่เรื่องซื้อของเบิดล้านบ่เศร้าเลยถ้าสุดท้ายคุณยังมาถูกก็ต้องจ่ายคือเก่า
ข้อยแค่รู้สึกสับสนหลายไปหน่อย
เจ้าหูสึกสับสนตลอดเวลาได้จังใดเจ้าบ่ได้จ่ายเงินจ้อยเป็นหยังเจ้าจังสนใจเรื่องความสัมพันธ์ของหัวหน้ากับคุณเจ้ามาทูตนำล่ะเป็นหยังจังมาถามว่าเล่าเห็นอีหยังในตัวเจ้าผู้ชายทางใดก็คือกันเบิดหั่นล่ะสิบอกให้บ่ว่าสิเป็นมนุษย์ Goblin หรือว่ายมทูตก็สร้าง
บอกให้ว่าบ่แม่นอยู่ที่เจ้าคือดอกเด้อ
เป็นเจ้าที่ข่อยคือนั่นละบ่ผิดดอกบอกและเด้นับจากนี้อย่าปิดบังอีหยังข่อยอีกฮู้บ่อ๋อเจ้าทามือนี่มาตลอดแม่นบ่จังได้ให้เด็กข่อยเฮ็ดงานร้านขายไก่อันนั้นย้อนเจ้าของร้านงาม
ให้ข่อยเว้าแน่ข่อยให้เจ้าไปเฮ็ดอยู่หันแต่เหิงล่ะ
เจ้าหมายความว่าแนวใดนี่
ข่อยแค่จำกัดให้แคบลงย่ำข่อยจำกัดว่าเป็นห่านไก่เจ้าก็ทุ่มเทเบิดหน้าตักย่ำข่อยบอกว่าเจ้าสิได้เจ้าก็มั่นใจย่ำมีคนเห็นเพิ่นก็สิจ้างเจ้าเด้
ฮะนี่มันไร้สาระแต่นายเลย
ไร้สาระซั่นบ่
คำขอของข่อยยังบ่สมหวังเลยทั้งงานพาร์ทไทม์และก็เรื่องผู้บ่าว
เป็นหยังคือมักเว้าเรื่องแฟนแท้ต้องให้ข่อยหักขาแท้ฮี้แล้วเฮ็ดให้เพิ่นเห็นว่าข่อยเป็นแฟนเลยบ่ต้องให้ข่อยเพอิหยังจักอย่างเพื่อให้เพิ่นรู้ว่าอ๋อแฟนข่อยคือ Goblin ขี่ศูนย์จังซี่ซั่นบ่ฮะแม่นอยู่บ่ เฮ้ย
โอ้ยแล้วเป็นหยังสิต้องเครียดนำล่ะ เฮ้ย ข้อยบ่ทันได้เว้าอีหยังเด้อล่ะ
การได้เห็นเจ้าเฮ็ดงานนี่มันเฮ็ดให้ข่อยเศร้าเด้ข่อยหัวได้เห็นเป็นเทื่อแรก ฝันดีเด้อ